อุ้ย มีป่าสามคน
เว้ยมีแต่คนจะเล่นป่าเอดีไปแล้ว
โอ้ย
ซับด้วย
โอ้ย ซับก็ไปแล้ว โอ้ย สวยแล้ว เราจะไปไหนเนี่ย
ซับไง เดี๋ยวจะไปมิดอ่ะ
มิดหรอ ไม่ไหวมั้ง top เหรอ อืม ผมไม่ใช่ main top ซะด้วย
เลยจะมิด
top กันได้ไหม จระเข้เหรอ ดีป่าวะ
ฮะ เล่นจ่างนี่จระเข้
ไม่รู้เหมือนกัน
การเล่นกันได้ ง่ายดิ
ซับเอา ignite ไปด้วยว่ะ
เล่นเมกา
support เรามี ignite ด้วยสุดยอดเลย
อ่า อ่า
กันบ่เคยหักกันแล้ว โอ้ยฟิโอล่าวะ จะไหววะเนี่ยอัดพี่ จะสู้ได้หรือเปล่าครับ
สู้มาได้กับเกาะป้อม
เออ
รอปลาไปแกล้ง
damage เนี่ยนะ เราเจอ damage เนี่ย เล่นยากนะเนี่ย
มันสู้เนี่ยถือว่าสู้ยากอยู่
อืม ป่าฝั่งมันมี rune วิ่งด้วย อือหือ เดี๋ยวแรงทะลุนรกกันนี่
โอ้ยเจอนูนูนี่นะ
โอ้ย ยากตอนนี้เนาะ ยากอีกแล้ว อัพท่าไหนก่อนดี อัพโลกันเลย ขอหนาไป
เจยาดิ
ไม่ทันแล้ว
ทาแรกดิใบอ่ะ โดดซับอ่ะใบเลย
ไม่ทันแล้ว อัพไปแล้ว ฟิโอลามเป็นตัวที่ โหดเหมือนกันนะ
สะท้อนสะท้อนได้
อืม ยืนเวทกับมันมาได้ในงานเนี่ย
มันแทงจุดอ่อน อย่างนั้นนะ
อืม เค พี อี ใจเย็นสิคุณ แหม มาถึงก็แทงเลยนะ พุ่งเหลามาเลย ให้ผมได้ฟาร์มบ้างเถอะพี่ พี่จะแทงผมอย่างเดียวเลย น่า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  โอ้โธ่ โดนอีกในป่ะนะไลเฟิร์นนะ เอออย่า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 อื้อหือ ใจเย็นสิครับ ผมอยู่เฉยๆแล้วนะ ผมพยายามไม่ต่อทุนนะ โป๊ะทีหนึ่ง สวย อย่าแทงผมนะ อย่าแทงผม โชว์อ่ะโชว์โชว์ <laughs> นายกิ้งช้าไปอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฟล แต่ก็ถือว่าดี ฟาร์มในป้อมมานะ ผมไม่ดันหรอก อุ้ยเชี่ยแล้ว <laughs> แม่ รู้งานจังเลย เสียแฟนเลย
เซตเกือบตายแล้วตีผมกำเดียวตายแล้วเนี่ย
วิดพื้นรอแล้วกัน ฟีล่ารีบดันนะเพื่อน <laughs> เอาไม่ยอมดันไหม รู้เยอะยังเลย อุ้ยเซ็ตน่าเอาอะเลย ระวังป่ามันนะ ป่ามันอาจจะอยู่แถวนั้นแหละ อุ้ยมันได้ยี่สิบหกตัวแล้วอ่ะ ไม่น่าเล่นเลย โอ้เรียบร้อย อัดจัดไปหนึ่งแล้ว มิดผมเอาไปแล้วหนึ่งคิว อืม อย่าแทงเขานะตัวเอง เอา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 
ปล่อยปลาเล่นกัน
โอ้ ชนะชนะ ตอนนี้ชนะเห็นเห็นอืม
โอ้ย
อืม เอาวิดพื้นหน่อย เพิ่มความแข็งแรงครับ อืมทำไมกดมันมันมิเนียนมันได้เยอะกว่าวะ รู้รู้สึกว่ายิงกดมิเนียนยิงน้อยไป เออเออ ตายแล้วของกูตามแน่เลย ถอยหน่อย ทำไมล่างเยอะจังวะโอ้ ตายแล้ว
ก็บอกเอ๊ะก็บอกอยู่มันหาย
มันสี่สิบแล้วอ่ะ อ๋อสวยแล้วกู ว้าย ว่าอย่าแทงเขาตัวเองอย่าแทงเขาตัวเองอย่าแทงเขา โอ้ยโอ้ยยันในป้อมเลยว่ะ อืม สู้ยากแล้ว มันได้เปรียบแล้วเว้ย เหมือน damage มัน damage มันจะเพิ่มวะ
โอ้ยแม่งเซตจะตายแล้วปลาเสือกว่ะ โอ้โหปลามาดีชิบหายเลย
กลัวป้อมเหมือนกันแหละ
เออว่ะ เออว่ะซื้อสต็อปวอทแล้วลืมลืมลืมกด
ไม่ได้โกนเหรอ
เออ
<laughs>
จำไม่ได้เอาไปซื้อ
ซื้อ ตัวเองมันวอแล้วตัวเองตัวเองมันหนีแหละ โอ้ยแฟต
ซับถือว่าเล่นดีล็อกโคตรแม่นเลย
อืมซับเล่นดีได้ได้เฟิร์สไปจ้ะ ใครอยู่ในป่าวะนั่นน่ะ
ปลาเนี่ย มันบ่ดีเนี่ย แม่งบ่พอให้เลยปลาเนี่ย
เปิดทันปะน่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ย เพ่กันนึกว่าเพ่เล่นซับไง โกดบาเลียเพ่กันนึกว่าโกดไอ้สโล
จะได้ <laughs> โอ้ยในป่า
อ้าว อ่ะจบละ
แหก โอ้ยโดนดักเอาในป่ามาเลย อย่าลึกนะครับหายนะ เทเลมันน่าจะใช่ไปแล้ว มันเอานั่นอยู่ของนะ
ว่ะ
ไม่กล้าไป ขอเดินไปดูนะ ป่ามึงดูกูหน่อยป่าป่าจ๋า โอ้ยกูจะตายแล้วเพื่อน โอ้ย ถ้ามันมาไวอะนะ
ปลามันบอกขอมินิแมปเลย
เอ้า
พักกันหน่อยดิ
แล้วมันจะเข้าไปเพื่ออะไร กูบวกมึงไม่มาตั้งแต่แรกเพื่อนเอ้ยเยี่ยมไปเลย
คนที่ไหน
อยู่ในเลนแล้วกูบอกไปแล้วสองหัวแม่ละ <laughs> อยู่ในเลนดีกว่าไหม แกล้งดีนะ
ฟาร์มอย่างเดียวแม่งมังกรกับได้อีก
หลังแม่งมาแกล้งเลย หลังแม่งมาแกล้งเลย
An enemy has been slain. An ally has been slain.
บ่แตกหรอกเอาต่อเลยเออ โมดูล่างไฟมีเนียนแดก มีเนียนจะแดกป้อมอยู่แล้ว เข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะเข้าไหมล่ะอุ้ยเข้าเข้าไอสัตว์เข้า ถอยถอยถอย ออกรองเท้ามาดีกว่า อุ้ย อ๋อมึง เอาไปถึง เอามันเอามันเอามัน เออ
นูนู่หนามาก ออกเวทด้วย
เอาแล้วเดินออกข้างหลังทำไมวะนะ แทนที่จะออกมาฝั่งนี้เนาะ สัตว์หนึ่งมีเลี้ยว
บอเลี้ยวละระเบิดเพ่เออเออเลี้ยวละเลี้ยว
วันนี้วันหยุด อุ้ยเวน เวนอีกนิดเดียว ครับ
Ally has been slain.
ระวังเซตหลังอัด ถอยอัดถอย ถอยแล้วอัดถอยเลย
Ally has been slain.
อุ้ย โอ้ยอีกนิดเดียว
Enemy double kill.
แต่ละตัวละบางบางนะ
Executed.
แล้วมัดต้นเกมกันเล่นดีว่ะหลังๆไม่มัน
เปลี่ยนคนเล่น
เออ เอาเอาใครซาเอาเอาเร็ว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  เวนเวนหลังเวนหลัง
ล็อกเลยล็อกล็อก โอ้ยล็อกโดนมึงตาย
โอ้ย สวย
ใช่
โอ้ยวิ่งอย่างไวเลยเฮีย
รอดก่อท่าแรกใส่มันจะได้ใบมันมันจะใจหายใจอย่าหาบ่ได้
บอลอดบอลอด วิ่งอย่างไวเลยสัตว์ แค่นั้นแหละสวย ป่าเข้าดิป่า อัด อีกนิดเดียว เออ ชนมันเพื่อนชนมัน โอ้ยเฮีย มีรูนวิ่งอีกอืม นี่นะฟิล่ากะ อุ้ยเฮีย ถอยถอยถอย ในป่าแม่งมี สามสองตัว
เซตมันบ่เกิดเออมันเกิดอยู่แต่บ่ใครเกิดบ่ล่ำตานี่ เก็บนูๆได้นะ
โอ้ยโอ้ยวิ่งไวปะ เดี๋ยว ใครแวบแวบตรงนี้ใครแวบแวบตรงนี้ โอ้ยโดนแล้วกู โอ้ยเก็บกูเลย ใครตรงนี้ใครอยู่ตรงนี้
เอาตัวบางก่อนนูๆไว้ทีหลัง แต่ถ้าเก็บนูๆได้กันเอานูๆกัน ว่าจะเอาสเรต
ฟิโอล่าฟิโอล่า ฟิโอล่าฟิโอล่าอัด สวย สวย สวยครับ ขอวิดพื้น <laughs> เลือดรีแป๊บนึง <laughs> ใจเย็นอุ้ย ระวังโดนล็อก
แย่งไปเอาผมหลุมมัน
เขากำลังแย่อู้ ไปรับไปรับนั่นไงเจอแล้ว อุ๊ย อ้าวเชี่ยเงาข้างหลัง อืม เอาเงาไว้ตอนไหน <laughs> เรียบร้อยดิ มาละอย่าห้าวเหรออย่าห้าวเหรอ อืม
นู่นนู่นหลัง
เอาลักเด้ ถ้าเอาได้นะ ฮัดลักในป่านะ โอ๊ยกูโดนล็อก โอ้ยเชี่ยฟิโอลามา
เอาฟิวล่าฟิล่า
อู้อีกนิดเดียว ตุ้มว้าวสวย
เอ้าเอ้ยเวนเวนเวน
เอา แฟดบอกมีไว้ <laughs>
อืม
เอาผิดด้านเหรอ ไปบนว่ะ เดนลุมเห็นไหม โอ้ย แตก
ไม่มีถอยแล้วไม่ไหวอ่ะ
โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย มึงโดนธนูเอ้ยมึงโดนหน้าไหม้แน่ เกือบตายป่า แรงชิบหายเลยเวน สามทีลงเลย สวย เลือดแม่งรีอย่างไวอ่ะ มันออกแท่งใช่ไหมวะ <laughs> ลงจนได้
อืม
ไปป่ะ
ไฟอ่ะ
อุ้ยล็อกนั่นน่ะ
เฮ้ระเบิด โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลมัดเข้าไปทำไมวะน่ะ แม่งเอ้ย มึงจะหนาไปไหนวะเฮีย เสือกวิ่งไว้
ดันเลยดันเลย
ถอยอัด เวนน่ะมีเวนยิงฟรีว่ะ โอ้สุดยอด โอ้ triple kill เลย คุ้มวะคุ้มที่ตาย ขอให้ซับเกินแล้วกัน สมัยเพื่อน
เออนะ ห้าวเลยห้าวเลย
โอ้ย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 ไม่ต้องกันหลังก่อน กันหลังก่อนสวย
อย่าอันติมันนะ
จะได้ออกต้านเวทนะ
เนี่ยไม่บอกต้องเอา
มาหามังกร
ถ้ามันได้
เอานี่เอานี่ มันอันได้เหรอวะ
เอาปันห้าก่อนเนี่ย เมื่อกี้ตีเข้าพันห้า นี่ตีเข้าห้าร้อยเนี่ยพันห้า
แล้วผมมีป่ามันอยู่ไหนเนี่ย เคยอครบเลยห้าคนเนี่ย โอ้ มอร์กาน่าโคตรแรงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ โอ้สวยเพื่อน เอ็นเลยไหม โอ๊ย
โจมตีปกติอ่ะ
อุ้ยป้อมป้อมป้อมยิงเพ่อยู่ เอ็นเลยก็ได้ครับ สวยครับ ย่า ตอนนี้ชนะป้อม ชนะป้อม โอเคครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ LOL คลิปแรกนะครับ ก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรครับในหนึ่งแมตช์นะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ